ถามไม่บ่อย เออเดี๋ยวขอดูของตัวเองใหม่ เคยมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตไหม
เคย ถามไอเต็นมีมากี่คน
มีมา หลายคนเลย กูรู้แล้ว
มึงเป็น spy เหรอ
ไม่ใช่
กูว่ามันเป็น
ไม่กูไม่ได้เป็น spy แต่กูรู้ว่าใครเป็น spy
ความสัมพันธ์ประมาณไหน
เป็นคนในอดีต
เขารุ่นไหน
รุ่นเดียวกัน
กูว่ากูสงสัยคนเดิม
แล้วถ้าเป็นแบบพี่พลอย
พี่เป็นคนเส้นตื้นอะ
สงสัยมึงงานชอบทำตัวแบบ
หนึ่งสองสาม มึงเป็น spy ใช่ไหม
น้องได้เขาว่าแฟนเก่า
แฟนเก่าเหมือนกัน กูบอกแล้ว เห็นไหมที่กูบอกไงมึงเห็นไหมกูไม่ใช่ spy
ไม่ก็มึงทำอย่างเงี้ย
ไม่บุคลิกกูเป็นอย่างนี้อะไม่แต่เป็นบุคลิกของพี่เอง
และรอบนี้ spy ชนะ
รีบชวนเพื่อนมาเล่น Spyfall สนุกไปด้วยกัน